ได้ข่าวว่าเสียค่าฉลาดน้อยไปอีกตั้งห้าหกล้านอะไรกันคะ
ยุคนี้คนชอบโกงกัน ชอบโกงชอบหลอกทุกวันนี้นะครับก็เลยตั้งใจตั้งปณิธานไว้เหมือนกับคำที่พ่อแม่ผู้ใหญ่สอนไว้เลยว่าเป็นอะไรก็ได้อย่าเป็นความดีที่สุดเพราะมันเสียเวลาเรา
อืม ไปรวยมาจากอะไรยะ
อะไรอาจารย์
แหวนเพชรเธอเข้าตาฉัน แต่เสื้อนะมันดูเว่อร์ว่ามากเลยไหนเธอลองหันซิเหมือนไมเคิลแจ็คสันใส่ตอนก่อนตายเลยนะอะไรทำท่าเขย่าหน่อย
เออ เออ ตัวนี้ก็ต้องครึ่งแสน
นี่ซื้อมาแปะเองเหรอคะอีน้ำหนามเนี่ยกี่บาทคะ
คู่นี้สี่หมื่นห้าครับ
แล้วต่างหูล่ะคะ
ชูชัยซีทรู
เท่าไหร่คะอันเนี้ย
บายชูชัยอันนี้เป็นแสนกว่าบาทมั้ง
ตายตายรวมเบ็ดเสร็จทั้งชุดนี่กี่บาทคะ
สองล้านมีไหม
ตกลงแกก็เออแบบเดียวกันเปล่า
อยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงเนี่ยก็ให้เขามาลองที่ตัวเองเลยดีกว่า
จะไม่ประกาศตัวเองใช่ไหมคะว่าเป็นคนใช้ซิมใดซิมหนึ่ง
จริงๆแล้วใช้หลายเครื่องแต่ครบทุกระบบครับ